สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามากินส้มตำหรือว่าตำบักหุ่งอันเดียวกันนะคะ เครื่องปรุงเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีพริก มีผงชูรส ผงชูรสนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้า กระเทียม มะนาว ทีนี้โขลกให้เข้ากันเลย วันนี้เราใส่เม็ดกระถินลงไปด้วยนะคะ เม็ดกระถินนี่กินกับส้มตำหรือใส่กับส้มตำนี่แซ่บเข้ากันมากเลยค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก เผ็ดนิดเดียว มาค่ะ มากินส้มตำแซ่บๆ ด้วยกัน กับข้าวเหนียวกับขนมจีนนี่ โอ้โห สุดยอดความอร่อยเลยค่ะ